เดือดเพื่อค่ะ นะคะ เราคงมี ซี่โครงไก่อยู่3โครงเนาะ เราก็จะมาต้มซดน้ำเสร็จพี่น้อง เนาะ จะไปยากเย็นอะไร น้ำเดือดๆต้มน้ำใส่ มะขามเปียกนะ จัด ต้มโครงไก่ต้มยำโครงไก่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดปลูกเองนะคะพริก ขี้อะไรพริกอะไรพริกแมว เก็บเอาในสวนเนาะ เนี่ย จัด พี่น้อง เนี่ย เดือดตัวข้าวบัดนี้เดือด ปิดฝาให้เดือดทั้งตัว